สวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศงาน Warhammer World Championship ปี 2025 นะครับ
ครับ
ลงมาปุ๊บ นั่นแหละ Terminator ตัวเบลเลอร์เลย อันนี้ไซส์จริงป่ะพี่โม
ไซส์จริง แล้วก็ ใช่ ตัวมันสูงประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เป็น โซนขายของนะครับ ของงาน
ใครแบบว่าอยากซื้ออะไรเพิ่มหรือว่าของสะสมแบบ Exclusive อะไรก็ที่นี่
อันนี้ ให้ดูบรรยากาศ
ถ่ายรูปกับเธอมิหน่อยดีกว่า
<laughs> อันนี้ก็จะขายของกับ Warhammer 40K นะครับ แล้วก็ จะมีสี ของ Limited แล้วก็พวก โมเดลนะครับผม ในงาน เลโกสีมี นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนตู้โชว์โมเดลนะครับผม พาไปดู นี่ตู้โชว์โมเดล นี่สวิกกอตนะครับ กาลิมาน
Ultramarine ทนสวยมาก
<laughs> เราเลยสวยมาก อันนี้ ต่อไปก็จะเป็นโซนของฮอลแข่งนะครับผม Grand Hall นะครับ พาเดินชมในงาน คนเพียบเลยนะครับ อันนี้เป็นวัน register ผมมา register เรียบร้อยแล้ว
พี่โม่ดูคนโคตรเยอะ
เยอะ
โต๊ะอย่างใหญ
ของจริงเยอะกว่านี้
่
อันนี้นี่แค่มาบางส่วนมาดูสนามก่อน
ว่า
ครับผม
สุดลูกหูลูกตาว่ายาวมาก
ใช่ อันนี้นะครับ บรรยากาศฝั่งนี้จะเป็น 40K ทั้งหมดเลยนะครับ รู้สึกว่าจะมีทั้งหมด 200 โต๊ะนะครับ ที่ผมนับ
ใช่
แล้วก็ ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น Kill Team กับ ALS เนาะ
ในโคฮอนด้า
เดี๋ยวผมด้ามีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยว พาชมฝั่งซ้ายก่อนแล้วกัน ไปฝั่งซ้ายครับ
อันนี้เป็นจุด register
อันนี้จุด register นะครับผม นี่ อันนี้เป็นคอน อันนี้นะครับ อันนี้โซน Kill Team นะครับผม โซนแข่ง Kill Team สนามยังจัดไม่เสร็จ อันนี้ครับ สวยมาก
ในสนามใหม่เนี่ย
ใช่ นี่เมืองเหมือนเป็นอะไร
Tomb World Tomb World
ในตูมเนคอน อันนี้ก็จะเป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับผม อันนี้มีคนซ้อมอยู่นิดๆหน่อยๆ ปะปายนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูโซน ALS กันต่อนะครับผม อันนี้เป็นโซนแข่ง AOS
นี่ผมไม่เคยเล่น LS เลยแต่ว่า terrain น้อยมากพี่โมเราเอารองทัพเรามาวิ่งใส่กันในแบบนี้ดูไหม
เดี๋ยว ขอยิงก่อนเทิร์นหนึ่ง
ผมขอเริ่มก่อน
<laughs> อันนี้เป็นสนาม AOS นะครับก็ สวยมากๆเลยครับผม แต่อันนี้ Objective เหมือนจะรอวางวันพรุ่งนี้เนาะทีเดียวเขาจะวาง จะ set terrain ไว้ให้ก่อนนะครับผมกับสนาม อันนี้ก็บรรยากาศ โดยคร่าวๆนี่เป็นโซน AOS ทั้งหมดนะครับผม หน้านี้ก็ AOS มั้ง
แล้วในห้องนั้นเขาแข่งอะไร
ห้องนั้นเหรอ ไม่เป็นห้องเอาของเข้ามาเฉย AOS น่าจะ 80 โต๊ะครับ ก็ 160 คนผู้แข่งนะครับ เท่าที่นับดูนะครับ อันนี้ ประมาณนี้
เดี๋ยวเราจะพาไปดูมุมที่ทุกคนรอคอยนะครับผม
มันคือ
มุมที่มีธงชาติไทยด้วย
40K มุมที่เราต้องไปตบตีกับคนอื่นมาพรุ่งนี้
แล้วก็มีมุมที่มีธงชาติไทยเราวางอยู่ด้วยสวยมาก
ใช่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  เดี๋ยวพาไปดูโซน 40K สตาฟก็กำลังเมาท์มอยกันอยู่ อันนี้คือของที่แจกให้ผู้ได้เข้าร่วมนะครับผม ใช่ เป็นของ Exclusive สำหรับผู้เข้าแข่งขันนะครับ มา ตั้งแต่โซนนี้เป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึง สุดนู่นเลย ยาวทั้งฮอจะเป็น เนื้อที่ประมาณ 2 ใน 3 ฮอจะเป็นของ 40K ทั้งหมดเลยนะครับผม อันนี้โต๊ะ 1
ทะเลนี้สวยมาก
อันนี้ก็เป็นเมืองร้างนะครับผม อันนี้เมืองหิมะ ใช่ไหม ใช่ ก็ terrain สวยมากนะครับผม ตึกมันก็จะ มีความที่ไม่เหมือนกันนิดหน่อยนะครับผม ก็ ต้องปรับตามสถานการณ์ อันนี้ตึกออก อย่าง ใช่
คือดูคารี่
อันนี้ครับ ดูคารี่ของใครสักคนหนึ่ง กับดูคารี่ของใครสักคนหนึ่ง ดูคารี่ตีกันเอง ใช่ไหม <laughs> อย่างตึกออกนี่ก็มันจะเตี้ยหน่อย
เอด้ากับดูคารี่
ถ้าเราเล่นในก็จะเข้าไปไม่ได้นะครับ ก็ต้องวางแผนให้ดีๆ ว่าจะเล่นยังไงนะครับ ตึกก็น่าจะประมาณนี้นะ มันก็จะเป็นตึกออก ตึกโรงงานสูง แล้วก็ตึกรุ่นเก่า ก็จะมีหลายๆแบบ ปนๆกันไปนะครับ นู่นธงชาติเรา ธงชาติเราตรงนู้น
เดี๋ยวพาไปเดินตรงนู้น
เดี๋ยว พาไปดูโซนนู้นบ้าง ตอนนี้ 40K ก็เริ่มมีคนมาแบบ มาซ้อมกันแล้วนะครับผม อันนี้ไม่ใช่วันจริงนะ เป็นวันที่เขาเปิดให้เรามา register แล้วก็ ให้เรามาสามารถใช้สถานที่ซ้อมได้ เผื่ออยากจะนัดซ้อมกันนะครับ อันนี้ก็ อะไรสักอย่างแต่ Land Raider เยอะมาก 3 คัน <laughs> Land Raider 3 คัน
ใช่ Yeah, from Thailand.
สวัสดีครับ <laughs> มีคน มีฝ
These guys.
รั่งมาเยี่ยม
I was going to ask, how did you guys get tickets in Thailand?
Ticket, yeah, the ticket from Thailand.
How?
They have a tournament that's called Thai National, right?
Oh yeah.
Yeah, one tournament called Green Duck
ฝรั่ง
in the legendary store first
Yeah.
have only one ticket and he got the tickets.
<laughs>
What are you playing, man?
Imperial Knights
Imperial Knights.
Spearhead at Arm
Wow.
Yeah, and the next month have a Thai National.
<laughs> โอ้วันนี้สวยมาก เมืองแบบ มีทางรถไฟด้วยนะครับ
Aesthetic สุดๆครับผม
ใช่ น่าเล่นโคตรๆคือสนามมันทำ
ขอนอกเรื่องหนึ่งมีฝรั่งชมเสื้อเราหลายคนมากนะ
ฝรั่งทีมเรามันเท่
<laughs> ชุดเราตะโกนเลย
แบบว่า
เกิดคนไทย
Thailand Thailand แตกเอือ
I'm from Thailand ครับ
<laughs>
อันนี้คือมุมที่ ทุกคน
อันนี้ก็คือ
ถ้ามาก็ควรเช็คอินนะครับ
ใช่
ใช่
ธงชาติไทยนะครับอันนี้
ธงชาติไทยเราอยู่ สวยๆเลย
น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ สนามสวยๆครับผมขอแค่ไม่ได้ไอ้ตึกบ้านนี่ก็โอเคอยู่
ทำไมอ่ะ
มันเตี้ยก่อน มันเข้าไม่ได้ <laughs> ได้เข้าไม่ได้
อ๋อใช่นะที่เข้าไม่ได้ ทำไมออฟต้องเป็นลายหมากรุกวะผมไม่เข้าใจ
ไม่รู้ไง ต้องไป
อ่ะ
search รอดู
คุณเล่น12 ปีไม่รู้เหรอจบ
<laughs> ก็ไม่ได้เป็นออฟ
เศร้า
โอเคครับ ก็ น่าจะประมาณนี้เนาะ บรรยากาศคร่าวๆครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
ตาย <laughs>
ตาย เอ้ย ไม่ พรุ่งนี้ก็ผมจะทำก็สู้ให้ดีที่สุดนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามชมด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับเต็มที่
สวัสดีครับ